สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปการเดินทางของผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดพิษณุโลก กำลังจะเดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชร อันนี้เป็นถนนหมายเลข 126 เขาเรียกว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 126 ผ่านอำเภอบางระกำ คือคำว่าระกำในภาษาไทยเนี่ยแปลว่า ช้ำใจตรอมใจ คือทุกข์อะครับ ทุกข์มากๆอะเนาะ มันเป็นทุกข์ทางใจ แต่คำว่าบางระกำ
100 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ใน
เข้าสู่ถนน
ตรงนี้น่าจะไม่ได้แปลว่า ทุกข์ใจและทมใจนะน่าจะแปลว่าผลระกำนะครับ แต่ไม่แน่จะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า แต่ว่าปกติแล้วถ้าเป็นบางระกำมันก็ต้องมีลูกระกำ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ถนนหมายเลข 1065
ขายข้างทาง เหมือนเขาขายกล้วยไข่ขายอะไรกันนะ แต่ว่าบางระกำมันระกำจริงๆก็คือน้ำท่วมนะฮะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
เป็นพื้นที่รับน้ำ
1065 อีก 8 กิโลเมตร
เป็นพื้นที่รับน้ำ ถ้าเป็นน้ำท่วมมาเมื่อไหร่ก็ บางระกำก็รับไป ครับเห็นป้ายจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ ถนนก็จะเป็นถนนขนาด 4 เลน คำว่าถนน 4 เลนหมายถึง ถนน 2 เลน ฝั่งละ 2 เลนนะครับ ก็เรียกว่าถนน 4 เลน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ คน E-Saan วันนี้อยู่ ภาคเหนือนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ